ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย และเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ฟู้ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาซื้อ Minecraft ในราคาที่ถูกนะครับคลิปนี้จะเป็นการสอนซื้อกันนะครับเดี๋ยวอีกคลิปนะครับจะเป็นการสอน ซื้อแล้วก็ทำการโหลดติดตั้งนะครับ Minecraft แท้นะครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมจะรีบบอกท่านผู้ชมนะครับมันลดราคานะครับจากพันนะครับผมนะเหลือประมาณ499 บาทและเราจะใส่โค้ดอีกลดอีก100 บาทนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับร้านพี่นี่นะครับผมนะก็นี่นะครับผมนะอยู่เชียงรายนะครับผมนะผมซื้อหลายรอบไปนะครับผมนะซื้อให้เพื่อนด้วยแล้วก็ซื้อมาเล่นตัวเองด้วยนะครับ นะก็ผมมี2ร้านนะครับที่ผมซื้อนะแต่ผมจะแนะนำร้านนี้ก่อนนะครับก็จะมี ก็จะเป็นเกม PC Minecraft Java Bedrock Edition ของแท้เลยนะครับ 100% นะครับวิธีซื้อยังไงสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่จะซื้อนะครับผมว่าก็พิมพ์เข้าไปนะครับคำว่า Minecraft นะครับผมนะนี่นะครับ Minecraft นะครับกดเข้าไป Minecraft Java นะครับและให้เรากดอันแรกนะครับฝั่งขวา แล้วยังไงต่อใช่ไหมหลังจากนั้นให้ทุกคนนะครับก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มก็เพิ่มที่ตะกร้านะครับตอนนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะครับของมีประมาณ9ชิ้นนะครับในคลังนะครับผมนะก็รีบไปจัดกันเลยนะครับถูกที่สุดบน Shopee นะครับวันนี้เป็นวันที่10 เดือน 10นะครับผมนะยังมีโค้ดเหลืออยู่นะครับถ้าใครอยากจะผ่อนนะครับกี่เดือนกี่เดือนก็ถ้าใครมีSP Later นะครับผมนะก็สามารถผ่อนได้นะครับมีสูงผ่อนสูงสุด5เดือนนะครับผมนะก็ราคาก็จะตามนั้นเลยนะครับผมนะโอเคครับก็ถ้าใครจะซื้อก็กดสั่งซื้อไป ก็เลือกเป็น redeem นะครับผมนะก็จะเป็นโค้ดเอาไปแลกแล้วก็สามารถได้ Minecraft เข้ามาใน Microsoft บัญชีของเราอะถาวรเลยนะครับบัญชี Microsoft เรานะจะย้ายเครื่องไปเครื่องไหนก็สามารถเล่นได้หมดนะครับผมนะ ก็ซื้อสินค้า แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นนะครับนี่ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผมนะก็ จะมีโค้ดนะครับผมนะอันนี้จะเป็นโค้ดนะครับ150 บาทนะครับผม นี่เห็นไหมครับทุกคน ก็ โค้ดน่าจะหมดแล้วนะครับผม โค้ดน่าจะหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ลด150ก็ ต้องรีบนะครับรีบนะมีหลายโค้ดอยู่นะครับมีโค้ดแบบคอยบ้างอะไรต่างๆบ้างนะครับก็ไปดูได้นะครับอันนี้จะเป็นโค้ดลด100นะครับผมนะ หรือจะเอาเป็นคอยก็ได้นะครับนี่100 บาทปุ๊บ จะเหลือเท่าไหร่ ผมก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ399นะครับเราก็เลือกผ่อนได้นะครับกรณีก็ถ้า5เดือน นะครับดอกเบี้ย 0% ก็จะเหลือประมาณเกือบ80 บาทอ่ะ ก็ถ้า1เดือนผ่อน1เดือนก็ แบบว่ารับเกมมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ พอรับเกมมาเสร็จปุ๊บ ก็ค่อยชำระอีกเดือนหนึ่งนี่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ถ้าใครอยากจะเลือกเป็น ชำระแบบไหนนะครับ มีพร้อมเพย์นะ mobile banking บัตรเครดิตมีหมดเลือกไปเลย แล้วก็มีแบบผ่อนนะครับ หลังจากนั้นกดสั่งซื้อนะครับ พอกดสั่งซื้อแล้วยังไงต่อใช่ไหม อันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อเสร็จปุ๊บผมทักไปหาพี่เขาเลยนะครับผมนะ ก็คือเขาจะส่ง key มาทางในแชทเลยนะครับผมนะ ก็นี่นะครับ ตอนนั้นผมซื้อในราคา 520อ่ะตอนนี้มันเหลือประมาณ 399อ่ะดูดิ ก็นี่นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็กดซื้อแล้วครับ แล้วนี่นะครับเขาก็จะให้ key มานะครับนำไปกรอกบนเว็บMinecraft เน็ตนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็ดูใน YouTube นี่เลยนะครับผมนะ ก็แค่นี้นะครับผมนะ ก็ร้านพี่นี้นะครับ ได้รับ Minecraft ของจริงแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สอนซื้อ Minecraft นะครับ EP แรกนะครับ เดี๋ยว EP 2 รอวันพรุ่งนี้หรือ วันนี้ก็ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะลงนะครับ ทั้งสอนซื้อแล้วก็สอนโหลดนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ได้รับ Minecraft ของแท้ จริงแน่นอนนะครับผมนะ ก็ตอนนี้นะครับราคาโคตรถูกเลยนะครับมา Minecraft เหลือประมาณ 299 หรือ 399 นะครับ ถ้าใครมีโค้ดนะครับนะตอนนี้นะลดจาก 1,000 นั่นแหละร้านพี่ตุกคนนี้นะครับที่อยู่เชียงราย แนะนำนะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับ สามารถไปกดสั่งซื้อได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี